เอาค่ะสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิมาไปที่เลขเด่นบนนะครับนะเด่นบน นะครับเด่นบนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่นบนสามสูตรนะครับเด่นบนสามสูตรสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่หนึ่งมีเลขสองตัวสูตรที่สองมีเลขสองตัวสูตรที่สามก็มีเลขสองตัวนะครับแต่ว่านะครับในสูตรนี้นะครับ ในสูตรที่หนึ่ง ในสูตรที่สองและสูตรที่สามนี้ สองสูตรนี้จะเข้าสิบหน่วย นะครับสูตรนี้จะเข้าสาม สามหลัก ร้อยสิบหน่วยนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้จะเข้าสามหลักเลยนะครับเข้าสามหลักสูตรนี้เข้าสองหลัก นะครับสูตรนี้ไปร้อยสิบหน่วยสูตรนี้เข้าสิบหน่วยสูตรนี้ก็เข้าสิบหน่วยถ้าเอาสามสูตรนี้นะครับ เอามาเทียบใส่กันแล้วมันสิเป็นอะไรนะครับ นะครับสำหรับในเลขชุดนี้นะครับเป็นเลขสูตรสองตัวสามสูตร นะครับถ้าเอามาเทียบกันแล้วสูตรหนึ่งสองสามสูตรนี้จะเข้าสามหลักสูตรนี้จะเข้าสิบหน่วยเอาเทียบกันแล้วนะครับศูนย์สี่ศูนย์เก้าแปดศูนย์ นะครับ มันก็จะชนกันไปที่ศูนย์นะครับ ถ้าชนกันไปที่ศูนย์นี้วิ่งศูนย์เลยไหมวิ่งศูนย์เลยนะครับ หรือจะเอาศูนย์ไปรูดก็ได้นะครับรูด นะครับ นะครับ ก็จะวิ่งศูนย์ก็มาที่หลักสิบนะครับศูนย์มาที่หลักสิบ งวดต่อมานะครับเก้าสามเจ็ดหกห้าเจ็ด นะครับเข้ากับใช้เลขมาชนกันอยู่สองตัวก็คือเจ็ดชนสองสูตรนะครับ สูตรนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนใครเลยเก้ากับสามไม่มีในสองสูตรนี้ก็เอาเจ็ด ตัวนี้มาคู่กับเก้าสามก็จะได้ไปที่คู่เจ็ดนะครับเก้า เจ็ดสาม นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดก็จะได้ไปคู่เจ็ดเก้านะครับเข้าไปที่คู่เจ็ดเก้าเพราะว่าสองสูตรนี้มันก็จะเข้าสิบหน่วยนะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับตัวนี้นะครับเนาะชนกันศูนย์ถึงสามสูตรนะ ก็วิ่งศูนย์ไปเลยนะครับวิ่งศูนย์ไปเลยนะครับก็เข้าไปที่สิบหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ไปที่สี่แปดสี่สามเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับแปดหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเข้ากับเห็นว่าเลขมันจะชนกันสามสูตรเลยก็คือเลขเจ็ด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 เข้ากับวิ่งเจ็ดไปเลยนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดไปเลยในเลขบนนะครับ ครับก็มาที่สิบหน่วยเจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็ งวดต่อมานะครับสี่แปดสี่สามเก้าหนึ่ง นะครับเลขจะชนกันอยู่สองสูตรก็คือเลขสี่ชนสองสูตร สูตรหนึ่งกับสูตรสอง นะครับ สูตรที่สามเนี่ยเก้ากับหนึ่งไม่มีในสองสูตรนี้ก็เอาสี่มาคู่กับเก้าหนึ่ง ก็จะได้สี่เก้าเก้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้ไปที่คู่เก้าสี่นะครับ งวดต่อมานะครับ สองหกสี่สามหกแปดนะครับ เราก็จะเห็นว่าเลขมันจะชนกันสองสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สามชนหก นะครับสี่กับสามไม่มีในสองสูตรนี้นะครับสี่กับสามในสูตรนี้ก็ไม่มีนะครับในสูตรนี้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเอาหกตัวนี้ที่ชนมาคู่กับสี่กับสาม นะครับก็จะได้ไปที่ นะครับหกสามสามหก หกสี่สี่หกก็จะได้ไปที่คู่หกสามคู่นี้นะครับออกไปที่หกสาม นะครับงวดต่อมานะครับเนาะ สองหกเก้าแปดห้าเจ็ด นะครับ สองหกเก้าแปดห้าเจ็ดในชุดนี้นะครับ มันไม่ชนกันเลยนะครับไม่ชนกันเลยสักตัวเลย ถ้ามันไม่ชนกันเลยนะครับ เข้ากะเอาไปจับสามตัวนะครับ เอาไปจับสามตัวนะครับ เอาไปจับเป็นคู่สามตัวนะครับ จับสามชุด ไปจับสามตัวบนเลยนะครับ นะครับในชุดนี้เนาะนะครับก็จะเข้าไปที่คู่หกแปดเจ็ดนะครับ จะเป็นต้นหรือเต็งก็แล้วแต่นะครับมันจะเข้าไปที่สามตัวแล้วก็คือหกนะครับตัวนี้ มาที่หลักร้อยนะครับ แล้วก็แปดตัวนี้มาที่หลักสิบ เจ็ดตัวนี้ก็มาที่หลักหน่วยนะครับหกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดนะครับมาสามตัวเลยนะครับในตัวนี้ นะครับ นะครับแล้ววันที่นี้งวดต่อมานะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกห้าเจ็ดก็เล็งไปที่เลขเจ็ดเลยเพราะว่ามันชนเจ็ดเราก็เล็งไปที่เลขเจ็ดนะครับ เล็งไปที่เลขเจ็ดเลขเจ็ดก็จะมาที่หลักหน่วย บนนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี้นะครับ ในงวดล่าสุดนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้นะครับได้เก้าสามสามสองแปดศูนย์เราก็จะเห็นว่านะครับตัวเลขมันจะชนกันอยู่สองสูตรคือหนึ่งกับสองมันจะชนไปที่เลขสาม นะครับถ้าเอามาจับคู่กับแปดกับศูนย์ เลขมันออกเบิ้ลนะครับ แปดศูนย์นะครับออกเบิ้ล ถ้าเป็นสามแปด สามแปดแปดสามสามศูนย์ศูนย์สาม มันก็จะไม่เข้าคู่แปดแปดเพราะว่าเลขมันเบิ้ลนะครับ นะครับ ในในคู่นี้นะครับถ้าเราจะจับเบิ้ลสามสามแปดแปดศูนย์ศูนย์เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้บ่นะครับเราจะจับแบบนั้นไหม นะครับ เอานะครับในวันนี้ก็ถือว่าอุบัติเหตุมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเลขน่าจะมาสามแปดแต่เลขออกไปที่สามแปดแปดนะครับ นะครับก็จะไปที่คู่ตัวนี้เนาะนะครับ มาคู่เบิ้ลนะครับสามแปดแปด นะครับเด่นสามมาสามนะครับถ้าเราวิ่งสามก็โอเคนะครับถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะก็หนักไปที่ตัววิ่งนะครับหนักไปที่ตัววิ่งชนแล้วก็วิ่งเลย นะครับ ถ้าเลขมันเบิ้ลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าครับ แต่ว่ามันก็น้อยนะมันสิเบิ้ลนะครับถ้ามันไม่เบิ้ลก็โอเคก็เข้าไปในตัวตรงเลยนะครับ เราก็จะได้คู่สองตัวมาเพียง สี่คู่เท่านั้นนะครับสี่คู่เท่านั้นนะครับคู่สองตัวบน สำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งสูตรที่หนึ่งสองสามไปที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งใบที่เรียบร้อยนะครับใช้หลักหมื่น หน่วยล่างสองครั้งสิบหนึ่ง แล้วก็หน่วยครั้งที่สามนะครับ อันนี้หน่วยสามเลยนะครับเพราะว่าเขาเขียนมาแค่หนึ่งสองสามนะครับครั้งที่สี่เขาบอกเขียนเพราะว่าบริษัทเนาะอันนี้หนึ่งสองสามนะครับหน่วยสามสี่ครั้ง นะครับ หน่วยสามสี่ครั้งนะครับ ก็ได้สี่นะครับเนาะก็จะนะครับบวกกันไปเลยนะครับเก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหกคงที่ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ไปอีกสี่ได้สี่ได้ศูนย์กับสี่ก็ศูนย์มาที่หลักสิบนะครับ นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเก้ากับสาม เก้ามาหลักหน่วย ศูนย์กับสี่ ศูนย์มาสิบหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดมาสิบหน่วย สี่กับแปด สี่มาหน่วยแปดมาร้อย สองกับหก หกมาสิบ สองกับหก หกมาร้อย เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดมาหน่วย เก้ากับสาม สามมาร้อยในงวดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนะครับ การประมวลผลนะครับหนึ่ง หก หก หกบวกสองข้างเป็นสอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นะครับห้าบวกเจ็ดสี่ยี่สิบแปด ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกหกคงที่ได้เก้า นะครับเก้าบวกสี่ก็จะเป็นสามได้เก้ากับสามนะครับในสูตรที่หนึ่งได้เก้ากับสามนะครับ นะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับในงวดนี้ได้เก้ากับสามได้ตกเก้าในงวดที่ผ่านมาเลยนะได้เก้า นะครับแล้วก็สาม นะครับในงวดนี้สูตรที่หนึ่งนะครับได้เก้ากับสามไปสูตรที่สองนะครับ นะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับในชุดนี้นะครับ การประมวลผลออกมาตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยนะครับใช้หลักหน่วยล่าง นะครับร้อยหนึ่งหน่วยหนึ่งแล้วก็ร้อยสี่บวกสี่คงที่ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแปดนะครับหลักหน่วย ล่างก็คือเลขแปด แปดนะครับ ร้อยหนึ่งเลขศูนย์ หน่วยหนึ่งเลขหก ร้อยสี่เลขห้าบวกสี่คงที่นะครับบวกกันเลย แปดบวกศูนย์เป็นแปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสาม เก้าบวกสี่ก็เป็นสาม สามลบไปอีกหนึ่งได้สอง สามกับสองนะครับเลขสามตัวนี้จะมาที่หลัก หน่วย บนนะครับงวดต่อมาก็ได้สามกับสองนะครับสามก็จะมาที่หลักหน่วยบนอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับได้ศูนย์กับเก้านะครับก็ศูนย์กับเก้านะครับสามกับสอง ศูนย์กับเก้ามาสองตัวเลยนะครับมาศูนย์เก้านะครับ งวดต่อมานะครับได้เจ็ดกับหก เจ็ดมาที่ร้อยสิบ นะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งกับศูนย์ ศูนย์มาที่สิบหน่วย งวดต่อมาแปดเจ็ดนะครับเจ็ดมาที่สิบหน่วยอีกนะครับ สิบหน่วย นะครับงวดต่อมานะครับ สี่สามนะครับ สี่มาที่หลักหน่วยนะแปดเก้าสี่ งวดต่อมาสี่สามอีกนะครับสามมาที่หลักหน่วย ห้าหกสามนะครับ งวดต่อมานะครับเก้ากับแปดนะครับแปดมาที่หลักสิบ นะครับ งวดต่อมาเจ็ดกับหกนะครับ เจ็ดมาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับสามกับสองนี่ครับตัวนี้สามมาที่ หลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับ หน่วยล่างคือเลขหกนะครับ ร้อยหนึ่งเลขแปด หน่วยหนึ่งเลขหก ร้อยสี่เลขหก บวกสี่คงที่นะครับ บวกกันมาเลยนะครับเนาะ แปดหกบวกแปด หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นศูนย์ศูนย์บวกหกได้หกหกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งได้เก้าศูนย์กับเก้าในสูตรที่สองได้ศูนย์กับเก้านะครับ นะครับในสูตรที่สองนะครับได้ศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้าในสูตรที่สองต่อไปสูตรที่สามนะครับ ในสูตรที่สามนะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบเรียบร้อยนะครับได้เลขสองตัวนะครับเนาะนะครับใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่สิบสี่บวกห้าของที่ได้เท่าไหร่บวกสอง นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหมื่นสองครั้งศูนย์ได้สองครั้งก็เป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดสองครั้งเป็นสี่ นะครับ หลักร้อยสองเลขห้าร้อยสามเลขหก ร้อยสี่เลขศูนย์ สิบสี่เลขเจ็ด บวกห้าคงที่ บวกก็เลยศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสองสองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยนะครับศูนย์มาหลักสิบ หกมาหลักสิบหกมาหลักสิบสองมาหลักหน่วยสี่มาหลักสิบหน่วย สองมาหลักสิบสี่มาหลักสิบสามมาหลักหน่วย ศูนย์มาหลักสิบเจ็ดมาหลักสิบ ศูนย์มาหลักหน่วยสิบหน่วยเจ็ดมาสิบหน่วยเก้ามาหลักสิบหกมาหลักสิบเจ็ดมาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักหน่วยแปดมาสิบหน่วยนะครับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่เจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้านะครับในงวดนี้ในสูตรที่สามนะครับ นะครับผมในสูตรที่สามได้เจ็ดกับเก้านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้นะครับเราก็จะเล็งว่า นะครับเลขมันจะชนกันเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือเก้านะครับ ชนเก้า นี่นะครับ ชนเก้าตัวเดียวนะครับ นะครับเก้าสามารถคู่กับตัวนี้ได้ไหมคู่ได้นะครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามคู่ได้เพราะว่ามันก็เคยมาคือกันอย่างเช่นนะครับที่มันชนสามตัวแบบนี้นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์มันก็ออกศูนย์เก้าก็มีเลขเก้าอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์เก้า นะครับตัวนี้ก็จับคู่กันไปนะชนเจ็ดนะครับก็ไปคู่กับเก้าสามก็ได้เจ็ดเก้าอันนี้ชนศูนย์นะครับศูนย์แต่ว่ามันคู่กันมามันมาคู่เบิ้ลนะศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ นะครับศูนย์ศูนย์งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับมันชนกันสามตัวนะครับ นะครับแต่มันออกคู่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับ สี่นะครับชนสี่เอาไปคู่กับเก้าหนึ่งก็จะได้เก้าสี่ นะครับ ครับเนาะชนหกเอาไปคู่กับสี่สามก็จะได้คู่หกสาม นะครับ ตัวนี้ไม่ชนจับคู่กันได้สามตัวบนนะหกแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ชนเจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดเจ็ดเอามาคู่กับตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีสองก็วิ่งเจ็ดไปนะครับ งวดนี้นะครับเนาะ ชนสามเอาไปคู่กับแปดออกสามแปดแปดงวดนี้นะครับเก้าตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เด่นตัวเดียวนะครับในเลข สามสูตรนี่นะครับไปที่เลขเก้า นะครับถ้าเลขเก้าตัวนี้นะครับหลักหน่วยเป็นเลขคี่เลขเก้าน่าจะวางที่หลักหน่วยบนนะครับ น่าจะวางที่หลักหน่วยบนก็คือเลขเก้านะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ เลขเก้าตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็ตรงตัวกับคู่คี่ด้วยนะครับ นะครับในสูตรคู่คี่ของเรานะครับในสูตรคู่คี่นะครับในตัวนี้นะครับในเลขหลักหน่วยบนของเรานี่นะครับหลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับ นี่ครับตัวที่ดับก็แปด สี่สาม เลขอยู่นี่นะครับสองกับสามนะครับ สามติดดับไปแล้วนะครับสองนะมันไม่ใช่เลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขเก้าตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นเลขคี่ได้นะครับ นะครับเลขเก้าตัวนี้เลขเลขคู่คี่ได้เลขเก้านะครับในสูตรเด่นตัวนี้ก็มาตรงตัวนะครับ ก็ได้เลขเก้านะครับเลขเก้ามันก็ชนมานะครับชนมาเหมือนกันตัวนี้นะครับชนมานะครับ นี่ครับสูตรหลักของเรานะครับมันจะมีเก้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะมีเก้าอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเราเล็งอยู่ตั้งนานนะครับแต่ว่าจะหาตัวเด่นมามันก็จะจับมาซะเลยมันก็ยังไม่มีตัวเด่นมารับรองนะครับ ตัวนี้เลขเก้าตัวนี้ยังไม่มีตัวรับรองนะครับแต่สามสูตรนี้รับรองเลขเก้าได้นะครับ สามสูตรนี้รับรองเลขเก้าได้นะครับแต่พวกสูตรพวกนี้มันจะมีตัวรับรองมาก็คือมันจะเป็นเลขเด่นบ้างนะครับเลขนี้บ้างนะครับแต่ว่าเลขเก้านี่เพิ่งมานะครับมีตัวรับรองมาแล้วนะครับ นะครับอ่าก็คือมีพยานนะครับเราต้องหาพยานเนี่ยนะครับต้องหาพยานพยานในสามสูตรหนึ่ง สอง สามสามารถเป็นพยานได้นะครับว่าเลขเก้าเด่นนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับก็จะวางเลขเก้าเพิ่มไปในหลักหน่วยนะครับเนาะในตัวนี้ก็จะเป็นสอง เจ็ด เก้านะครับเอานะครับผมขอนเข้ามานะครับสอง เจ็ด เก้าเราจะคัดเป็นไปเรื่อยๆเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์นะครับหลักหน่วยเราเคลียร์หลักหน่วยเนี่ยค่อนข้างที่สิโอเคแล้วนะครับก็คือได้ไปที่สอง เจ็ด เก้าแล้วนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับสอง เจ็ด เก้าแล้วก็สามด้วยนะครับสามนี่กับบอถิ่มนะครับสอง สาม เจ็ด เก้านะครับ ก็จะไปที่สี่ตัวนะครับสอง สาม เจ็ด เก้าในหลักหน่วยนะครับสอง สาม เจ็ด เก้าในหลักหน่วยเนาะนะครับในตัวเด่นนะครับก็จะไม่สี่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรองไปนะสำหรับตัวดับเนาะนะครับตัวที่ไม่ติดดับก็เด่นไปเด่นเก้ากับเจ็ดนะครับตัวที่เด่นเก้ากับเจ็ดเลยในหลักหน่วยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้จะเพียงสำนีในคลิปต่อไปเดี๋ยวเขาจะมายองนักเรียนนักในหลักสิบนะครับเดี๋ยวมายองในหลักสิบเนาะนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีล่างเพิ่มไปเลยนะครับในชุดนี้นะครับตัวที่ชนแล้วมันก็จะมานะครับงวดนี้ชนไปที่เลขเก้านะครับสำหรับเด่นบนสามสูตรสูตรละสองตัวเทียบชนออกมาแล้วได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับสูตรเดินนี้เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเพิ่มไปเลยสวัสดีครับ